บริษัท workpoint no bonus จริงเหรอ ซึ่งแฟนคลับชิงร้อยชิงล้านก็มีหลายคนนะครับที่ยังข้องใจอยู่ว่าบริษัท workpoint no bonus จริงเหรอที่เห็นแก๊งสามช่าเขาแซวอยู่เป็นประจำครับ และหลายคนก็ยังงงอยู่นะครับว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีโบนัสจริงๆเหรอมันเป็นไปได้เหรอ no bonus จริงเหรอหรือไม่มีโบนัสจริงหรือไม่แต่ความจริงแล้วมันได้หาเป็นอย่างนั้นไม่ครับ เราจะเห็นได้ว่าหม่ำเท่งโหน่งแซวเรื่อง no bonus นั้นไม่ใช่เรื่องจริงนะครับจริงๆแล้วเป็นแค่การแสดงเท่านั้นครับจริงๆบริษัท workpoint เป็นบริษัทที่คุณภาพสูงมากไม่ว่าจะเป็นค่าตัวพนักงานค่าแรงพนักงานล้วนแล้วแต่ค่าตัวสูงๆทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นไปไม่ได้เลยที่บริษัทอย่าง workpoint จะไม่มีโบนัสครับเป็นแค่เรื่องการแซวกันเล่นหรือการแสดงในรายการเท่านั้นนะครับที่บอกว่า no bonus หรือไม่มีโบนัสนั่นเองครับ เท่งเถิดเทิงหรือโหน่งชาชาชาก็จะเอาเรื่องนี้มาแซวกันเล่นอยู่เสมอนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ตลกจะหาอะไรมาเล่นแปลกๆและการเล่นกับคุณปัญญาถือว่าเป็นเรื่องปกติของแก๊งสามช่าอยู่แล้วครับพวกเขาสนิทสนมกันดีไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นประธานบริษัทแก๊งสามช่าเขาก็ผูกพันกันดีมานานสามสิบปีแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเล่นแรงๆหรือการแซวแรงๆจึงเป็นเรื่องปกติของแก๊งสามช่าอยู่แล้วครับโดยเฉพาะหม่ำจ๊กมกที่จะชอบแซวคุณปัญญาอยู่เป็นประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปนั่งกินข้าวกับคุณปัญญาแล้วต้องควักเงินจ่ายเองไม่ว่าจะเป็นการแซวเรื่องการคุยโทรศัพท์ว่าคุณปัญญามีเมียน้อยอันนี้ก็เป็นการแซวกันเล่นเท่านั้นครับเป็นแค่การแสดงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับโดยเฉพาะเรื่องโบนัสนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยครับเพราะระดับบริษัท workpoint ตอนนี้เป็นช่องระดับประเทศไปแล้วครับรับรองล่ะครับว่าโบนัสมีทุกปีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะทีมงานคุณภาพอย่างแก๊งสามช่ารับรองว่าเรื่องโบนัสต้องมีแน่นอนอยู่แล้วครับใครชื่นชอบในคณะตลกแก๊งสามช่าก็อย่าลืมไปติดตามในรายการชิงร้อยชิงล้านได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ